สวัสดีครับ กำลังเคาะก้อนอิฐให้พอดีกับช่องครับ เหลือช่องน้อยๆ ใกล้สิเต็มแถวแล้วครับ เหลือนิดนึงครับ เคาะลงไปเลยครับบัดนี้ ได้ระยะแล้วก็เติมปูนลงไปครับบัดนี้ เติมปูนเข้าไปในฮูครับ ค่อยๆ หยอดลงไปครับ เป็นแถวแรกครับ เติมเรียบร้อยแล้วก็แต่งปูนให้เรียบจักหน่อยครับ แถวแรกเรียบร้อยแล้วก็ก่อแถวที่ 2 ต่อเลยครับ เป็นอิฐก้อนแรกของแถวที่ 2 ครับ ตักปูนใส่ข้างก้อนอิฐแล้วก็ยกขึ้นไปวางครับ เคาะให้ได้ระดับครับบัดนี้ จากนั้นก็ขึงเชือกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ